นี่อะไรวะเนี่ย ไอ้เบล ไอ้เบล อยู่ไหนวะ มาดูดิว่าดีจะบี้อย่างนี้ได้ไงเนี่ยทำไมมาทำอย่างนี้ไม่เนี่ยรู้จักเดี๋ยวไปบ้านมันเลยวันนี้เลย อยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยเหรอบ้านหลังนี้ใช่ไหม หลังนี้ใช่ไหมที่ว่าเดียบี้ หลังนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลื่อนเหยียบ <laughs> ไอ้นี่เลื่อนไม่ดูเลย
บ้านหลัง
หลังนี้ฮะ
ใช่
หลังนี้ขอเจอตัวขอเจอตัวนะ ขอเจอตัวหน่อยไหนครับ
นี่นี่นี่เจ้าของเขาอยู่นี่
ไหนเจ้าของไหนไหนขอเจอตัวหน่อยไหนครับเจ้าของครับ
นี่นี่ นี่นี่นี่ ไปทำอะไรตรงนั้นแล้ว
เปิดเปิดเดี๋ยวตายโอ้โห
โธ่ โธ่ ไม่
คอหักเลยตรงไหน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 อยู่ไหน
ไม่ระวังเลย นี่ไงพี่คนนี้
อยู่ไหนคนนี้คนนี้ใช่ไหม
ใช่
คนนี้เหรอโอ๊ยยังไงเนี่ยครับยังไงเนี่ยครับเห็นเห็นเมื่อเช้าลงพี่บี้ไว้เนี่ยยังไงเนี่ยครับผมผมแค้นนะเนี่ยผมมาหาถึงบ้านเลยนะ
ก็พี่บี้เขากลับมาแล้ว
ฮะ แล้วแล้วไงครับ
กลับมาเล่นได้แล้วครับ
อ๋อเอออ่าใช่ใช่เนี่ยข่าวดีครับแล้วแล้วไงครับเนี่ย
แล้วเขาก็ไปแล้ว
สามสิบแปดวิด้วย
สามสิบแปดวิน่าเกลียดจริงๆเลยอ่ะเอามามาคุยกันคุยกันครับนั่งนั่งนั่งคุยกันคุยกัน
นั่ง เออ
มาคุยกันเออ
มีเรื่องต้องคุยใช่ไหม
เออแนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
อ่าผมชื่อแก้วหรือ เป็นเจ้าของเพจอ่า Just To It
อ่า
อ่า Just Toon It คำถามแรกเลยทำไมตั้งชื่อเพจอันนี้ครับ
คือ เมื่อก่อนเนี่ยคือเราเป็นคนวาดชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้ว
นะฮะ
มันจะมีคำพูดที่เขาติดปากเป็นแบรนด์หนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่า
just do it อะไรเงี้ย
อ๋
just do it
อ๋อ
อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็เอ้ยมันเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยเราก็เอ้ย
อืม
จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมา relate ฟุตบอลแต่เราวาดการ์ตูน
อ่
อ่า
แล้วก็
า
just เปลี่ยนเป็น do เป็นตูน
อ่า
Just to It
การ์ตูนไงการ์ตูนแล้ว
อ่า
just Toon Toon it
ความเป็นมามายังไงครับเนี่ยถึงมาเป็นเพจตัวนี้ได้เนี่ย
ก็ต้องบอกตั้งแต่แรกเนี่ยคือ คือผมก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดจะทำหรอก
อ่า
อืม
ไม่ได้คิดจะทำเลยเพราะว่าตอนนั้น Facebook เนี่ยก็ยังไม่ดังไม่มีอะไร
ครับ
คือผมมันบอกก่อนเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ชอบวาดการ์ตูนมากตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เด็ก
อ่า
มัธยมประถมมัธยมเนี่ย วาดการ์ตูนหัวไม้ขีดลอกลายดราก้อนบอล
อืม
<laughs> ไปเรื่อยจน เรียน มหาลัยก็เรียนเกี่ยวกับ ด้านนี้เหมือนกันแล้วเป็น graphic designer
อืม
เราก็เรียนมาเรื่อยแล้วก็เข้ามาทำงานก็ก็ทำเกี่ยวกับพวกนี้เหมือนกันแต่ก็มีเพื่อนกลุ่มเป็นก๊วนที่เราสนิทกันเพื่อนก็ชอบที่ให้เราวาดการ์ตูนล้อเลียนให้ตัดต่อภาพมาหาให้อำกันเงี้ย
อา
เราก็วาดให้เขามึงเอ้ยพอวาดไปเรื่อยก็คนก็เพื่อนก็เริ่มชอบปากต่อปากเพื่อนก็เฮ้ยมึงวาดให้กูบ้างเนี่ยเฮ้ยวาดให้เราบ้างดิวาดให้เรานี่วาดก็วาดวาดไปเรื่อยจนวันหนึ่ง Facebook มันก็เริ่มมีเพจเริ่มดังเริ่มเข้ามาเพื่อนก็บอกเฮ้ยทำไมเองไม่วาดลง
ครับ
Facebook วะทำเป็นเพจทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็เออนะลองทำดูก็ได้ก็ลองวาดเล่นๆดูพอวาดไปตอนแรกเราผมก็ไม่ได้วาดฟุตบอลก็วาดเป็นทั่วไปครับวาดคนดังวาดสถานการณ์ฮาๆต่างๆทั่วไปพอวาดเนี่ยคนก็ก็เริ่มเริ่มตามบ้างก็มาขอบ้างให้วาดบ้าง
อืม
<laughs> เหมือนเดิมมาขอวาดวาดอย่างเงี้ยก็ก็อยู่อย่างเงี้ยประมาณปีหนึ่งอะครับ
อืม อืม
แต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้วาดฟุตบอลนะ
เริ่มวาดที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย เมื่อไหร่ครับ?
ก็หลังจากปีหนึ่งแล้วตอนนั้นเพจเนี่ยพูดตรงเลยว่าก็จะมีอยู่ประมาณเก้าร้อยไลค์
อืม
อืม
ผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับไลค์นะเพราะก็ก็ไปเรื่อยของมันจนวันหนึ่งคือเราโดยส่วนตัวเราเป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะ
ธรรมชาติดูฟุตบอลชอบชอบดูชอบวาดการ์ตูนเราก็เฮ้ยเราเห็นมุกมันทีมมันฮาเราก็ลองวาดฟุตบอลดูซิก็ลองวาดไปปุ๊บเฮ้ยคนชอบเว้ย
อืมอืมอืม
อืม
<laughs> คนเริ่มชอบเริ่มอะไรเงี้ยเราก็หลังจากนั้นเราก็ลองวาดแล้วก็คนก็เริ่มติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ก่อนหน้านี้ที่จะมาวาดการ์ตูนที่ทำอาชีพอะไรฮะ
ผมเป็นเป็น graphic designer ก็อย่างที่บอกก็คือเรียนมาก็ก็เข้ามาทำตั้งแต่เรียนมาจบปุ๊บก็เข้าทำงานเลยก็ย้ายบริษัทบ้างหลายสองสามบริษัทแต่รวมๆแล้วก็เจ็ดปี
อ่า อืม
รู้สึกว่าก็มันมันเหนื่อยอะครับ
อืม
อืม
บอกเลยว่าไม่รู้คนอื่นเหนื่อยหรือเปล่าแต่สำหรับผมว่าเหนื่อยก็คือเช้าเจอรถติด
อ่า อ่า
ทำงานเข้าไปถึงทำงานก็นั่งอยู่กับมันเย็นกลับอยู่อย่างนั้นเจ็ดปีเจ็ดปี
อืม
อืม
มันก็เบื่อผมตรงว่าก็เราก็เบื่อใช่
วนอยู่ลูปเดียวมันก็น่าเบื่อเนาะ
เบื่อพอสมควรเลย
อืม อ่าฮะอ่ะแล้วนอกนอกจากไอ้เพจที่ทำเนี่ยมีมีอย่างอื่นไหมมีอาชีพเอ่ออาชีพเสริมอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็ตอนนี้คือหลักๆเลยก็คือทำเพจ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำเสื้อแล้วเป็นอย่างนี้เป็นเสื้อที่เราวาดเอง
อืม
อื
เป็นเปิด
อ๋อ
ม
pre-order
ครับ
ครับเปิด pre-order ขายเป็นเป็น limited
อืม
เราขายเฉลี่ยก็เดือนละลายครับผม
แสดงว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้เลย
ก็ถ้าพูดตรงๆคือเป็นมีรายได้ที่ดีกว่าที่ทำที่เก่า
อืม
อืม
เพราะว่าผมจะมีรายได้อยู่สองทางก็คือการทำเสื้อกับ
ครับ
สปอนเซอร์ที่เข้ามาโฆษณากับเพจแล้วก็มีพวกก็มีงานนอกอย่างพวกผมก็ยังไม่ทิ้ง graphic design นะ
อา
ก็ยังทำงาน
อืม
graphic design เป็นเป็นฟรีแลนซ์อยู่ด้วยแต่คนติดต่อผมก็ยังทำอยู่
Freelance ด้วย
วิธีการทำงานของเราเนี่ยอะไรยังไงบ้างเอางั้นงั้นเอาวิธีการคิดก่อน
เอาเอาวิธีการวิธีการคิด
วิธีการคิดก่อนเมื่อคืนบอลเตะเลยอ่ะอาร์เซนอลเตะกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแพ้
อืม
ถ้าอาร์เซนอลแพ้ก็เราต้องดูว่าเอ้ยตอนนั้นมันมี
เออ
detail ของแมตช์มันมีอะไรบ้าง
อ่า
อืม
อ่า
เจอหลาดโดนไล่ออกไหม
อ่าเอาอีกแล้วเหรอ
เดียบี้เจ็บไหม
อ้าวจะเจ็บอีกแล้วเหรอ
อะไรนะมันมีมุก
เออจะเจ็บอีกแล้วเหรอ
เราก็เรา
เจ็บตัวเนี่ยมันดียาบี้ไม่เจ็บไม่มาเนี่ย
<laughs> เพราะเดียบี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวกลัวมันเจ็บอีกเนี่ยก็เลยมามามาคุยไว้ก่อน
เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
มีช็อตลื่นไหม
อ๋อลื่น
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เอาตรงนั้นนะมาเล่นแล้วอันไหนที่มัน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 เป็นช็อตที่น่าเรามามาเล่นนะแล้วก็มาวาดล้อแล้วก็มาดูว่ายังไง
อืม อืม
ล้อยังไงแต่เราต้องดูด้วยว่าเวลาเราล้อเนี่ยมันทำให้เขาเคืองเราหรือว่าเราโกรธเราไหม
อืม
อืม
เพราะว่าผมจะทำมุกให้มันเบาให้เป็นในแง่บวกเป็น
อืม
positive ไม่ค่อยเน้น negative
อ่า
อืม
ก็คือจะไม่เหน็บแรง
จะทำ ใช่ใช่ทำให้ยิ้มให้คนยิ้ม
อืม
ผม
อืม
หมายไม่
อ่านทุกทีก็ขำทุกทีนั่นแหละ
หมายถึงหมายถึงแฟนที่โดนล้อเนี่ยเขาก็ยังยิ้มได้ด้วย
อ่าใช่
อื
อืม
ใช่ครับเพราะให้มันอยู่ร่วมกันได้ในทุก
ม
อืม
เพจ
ในกรณีของนี่แหละส่วนของการวาด
การวาดเลยก็คือ
เออสาธิตหน่อยได้ไหมว่าอะไรยังไงบ้างเอ่ย อันนี้ก็คือเอ่อ พี่ชายบิว
ใช่เหรอ โรนัลดินโญ่
อ๋อโรนัลดินโญ่เหรอ
ว่าน่าจะเป็นคนที่วาด สาธิตวาดง่ายที่สุด
อ่าอ่า
อ่า
<laughs> เพราะมี
อ่า
ดูมีเอกลักษณ์ใช่
เอกลักษณ์เยอะ
ครับ
ไหมครับ
ใช่ก็คือ ก็ เฮียโรนัลดินโญ่
อ่า
เดี๋ยวลองวาดให้ดูหน่อย
ครับ
<laughs> ก็
ต้องบอกว่าเป็นนักฟุตบอลที่เหงือกเหงือกเยอะที่สุด <laughs> เท่าที่
เหงือก
เท่า
พื้นที่เหงือกเนี่ยเยอะกว่าพื้นที่ฟัน
เออพื้นที่พื้นที่เหงือกเยอะมากนะคนเนี้ยแต่เหงือกสวยเหลือเกินสีชมพู
อืม
นะอ่าเริ่มต้นวาด ตัว character หนึ่งตัวเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
แล้วแต่คนนะบางคนวาดยากผมก็แก้อยู่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็มีนะ
แล้วแต่คน อ
อื
บางคนเนี่ย
ืม
ม
เขาวาดง่ายนะ
อ่าอ่า
ผมก็สิบนาทีก
ค็รับ
เสร็จนะ
อืม
ก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยนะ ก็ที่แก้เยอะๆนะครับก็จะเป็นพวกนักบอลไทย
อ่า
นักบอลไทย
อ๋อ
นักบอลไทยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนบอลนักบอลไทยนะ อ่าคนเอไม่ใช่คนบอลไทยเรียกว่าบอลนักบอลเอเชียดีกว่า
อ่ะนักบอลเอเชีย
อ่า
จะมีรายมี detail ที่คล้ายกันหลายคน
อืมอืม
อืม
เพราะมันจะดึงรายละเอียดเขาเขาเข้ามาได้
อืม
อ๋อ
ได้ได้ยากอะ
นักบอลไทยคนไหนที่ ที่ที่คิดว่าวาดง่ายที่สุด
ก็น่าจะเป็นชัปปุยนะ
ใน ชาลิวชาปุย
อื
<laughs> เพราะหนึ่งเลยเขาเขา
ม
เขาหน้าเป็นเป็น เป็นคนต่างชาติอะนะ
เป็นคนต่างชาติ
อ่าอ่า
หน้าเป็นลูกครึ่งมากกว่าเพราะฉะนั้น
อื ม
อืม
คนที่เป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยเขาจะจะมีโครงหน้าที่เขาเป็นเอกลักษณ์
อ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าเป็นเต็มเต็มอะครับเต็มเต็มว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนึ่งเหตุการณ์ทำสองช่องเงี้ย
ก็ตีสักหนึ่งชั่วโมง
ใช้ใช้เวลา สักหนึ่งชั่วโมง
ใช่แต่ยกเว้นว่า ว่าเป็นเป็นมุกที่แบบง่ายๆจริงๆเราเคยวาดบ้างเราอาจจะกลับมาใช้กับห้านะสิบนาทีก็เสร็จ
อ๋อ
ครับผม
ม
เห็นพี่แก้วชอบบอกว่าชอบดูบอลใช่ไหมครับปกติเชียร์ทีมอะไรไหมฮะ
ครับผม ผมเชียร์อาร์เซนอลครับ
อาร์เซนอลใช่ไหม
อ้าวแล้วไปแซวเดบี้ทำไมเนี่ย
ใช่
แซวเพราะรักไง
<laughs> อ๋อแซวพลักเหรอ
จริงๆจะบอกว่าไอ้อาร์เซนอลเนี่ยผมจะโดนโดนผมแซวเยอะที่สุด
ใช่
อ๋อ
<laughs>
ผลงาน ที่ที่ทำให้เรา เป็นที่รู้จักจริงๆเนี่ยมันมันคือภาพอะไรยังไงพอจะจำได้ไหมเอ่ย
<laughs> น่าจะเป็นงานชุดเป็นเซตซอมบี้นะครับ
เซตซอมบี้เหรอครับ
แล้วมันได้แรงบันดาลใจ
เออ
อะไรยังไงบ้างฮะ
แล้วส่วนตัวผมนี่ก็คือชอบพวกซอมบี้อยู่แล้ว
อ๋
ชอบดู
อืม
อ
ชอบ เราก็เลยเราก็เลย เราก็เลยแบบคิดว่าถ้าจะเอายังไงเอาฟุตบอลกับซอมบี้มารวมกันเงี้ย
อ
ถ้านักฟุตืบอลจะเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนี่ยเราจะดึง
ม
จุดเด่นของแต่ละคนในการเอาชีวิตรอดยังไง
อืมอืม
อืม
อย่างเช่น
อืมอืม
อ่า ซัวเรสเงี้ย
ครับ
อ่า
แทนที่จะโดนซอมบี้กัด
อ่า
กัดซอมบี้
ก็ไปกัดซอมบี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
ไปกัดเขา อ๋อ
<laughs>
ไอ้ยตัวนี้น่ากลัวกว่าซอมบี้อีกเนาะ
นั่นนั่นน่ะสิ
เออ
อืม
เราอัปเดตทุกวันไหมฮะ
หมายถึงว่ามุกใช่ไหมครับ
เพจเราเออเพจเราอะไร
ก็ แทบทุกวันนะสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ห้าถึงหกมุก
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
อืมปกติ
ครับ
เวลาบอลเตะเนี่ยครับพี่แก้วจะคิดมุกทันทีเลยไหมครับหรือว่ายังไง